สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Real Yulgang Classic นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพา ดูไกด์นะครับผม 1 วันทำอะไรบ้างนะครับใน Real Yulgang Classic เนาะอันนี้ผมก็ เพิ่งเข้าเกมมานะครับวันนี้เนาะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม เรามาดูว่า 1 วันเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับไปที่ตัว3ขีดก่อนเลยก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาดูที่ นะครับ dungeon นะครับที่เราต้องทำเนาะ ก็คือพันชั้นพันชั้นนี่ก็คือ ลงเท่าที่เราลงไหวนะครับผมลงสุดเท่าที่เราลงไหวนะครับผมอันนี้ต้องลงอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ได้พวกดาวพวกอะไรนี้เยอะมากครับดูของรางวัลในแต่ละชั้นเนาะสามารถคลิกดูได้นะครับเห็นไหม ของที่จำเป็นต้องเปลี่ยนคลาสอะไรเงี้ยครับมันมีอยู่ในดันพันชั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องทำนะครับ แล้วก็ในดันยังอยู่ในดันอยู่นะครับผม dungeon อื่นๆอย่างเช่น dungeon ประจำวันอะไรพวกนี้ครับต้องเข้านะ ต้องเข้าให้ครบเนาะถ้าใครที่เป็นสายฟรีเหมือนผมเนี่ยก็ลงได้แต่อันนี้เนาะเพราะว่า ตัวอื่นก็จะเป็นใช้เพชรละก็ลงไปนะครับผม จำเป็นต้องลงนะอย่าพลาดนะครับผม dungeon ประจำวันแล้วก็ dungeon ค่าประสบการณ์นะครับผมอันนี้ก็ลงไปนะครับ ได้1วันนะครับผมลงไปเลย นะครับ วันหนึ่งครับเอ๊ะทำไมชวนมาอีกแล้วนะ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงเป็น dungeon elite นะครับผมอันนี้ก็ลงไปนะครับผม ลงได้1ครั้งนะครับ แล้วก็ dungeon รวบรวมนะครับผมอันนี้ต้องลงนะอย่าพลาดนะครับผม dungeon รวบรวมเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เป็นหินตัวนี้มานะครับเอาไว้ใส่ในอาวุธนะครับ เพราะว่าอาวุธเราจะมีช่องใส่อยู่เนาะเราก็สามารถเก็บรวบรวมได้30ครั้งนะครับผมอันนี้ก็ต้องลงนะเดี๋ยวผมจะไปเก็บให้ดู1ครั้งแล้วกันเผื่อบางคน ไม่ทราบเนาะว่า เก็บยังไงนะครับผมเพราะว่าตอนผมมาใหม่ๆผมก็งงอยู่เฮ้ยมันเก็บยังไงวะอะไร นะครับเดี๋ยวไปเก็บให้ดูนะก็อันนี้ก็จะเป็นแร่นะเราก็เลือกแร่เลยว่าเราจะเก็บอันไหนนะครับผมส่วนผมจะเก็บสีแดงแล้วกันนะครับผมจะเน้นเก็บสีแดงก็วิธีเก็บก็คือเนี่ยครับวิ่งเข้าไปใกล้ๆเนาะนี่ก็ปุ่มตรงนี้ครับเห็นไหมเก็บมาปุ๊บ สักครู่นะครับผมปุ๊บ ได้ละเห็นไหม ก็จะได้แร่ตัวนี้มานะครับผมบางทีถ้าเราโชคดีก็จะได้เป็นตัว A อะไรเงี้ยครับผม ก็เอาไว้อัพขั้นต่อไปในการทำ SR เนาะนี่พวกหินที่ได้มาถ้าเป็นสีแดงก็จะเพิ่มเป็นพวกโจมตีกายภาพพลังโจมตีสูงสุดอะไรประมาณนี้ครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเอาไว้ใส่ในช่องอาวุธตรงนี้ครับเห็นไหม นี่ครับใส่ได้4ช่องนะถ้าเป็น SR เนาะก็ประมาณนี้จำเป็นนะ เก็บได้30ครั้งต่อวันนะครับผมอันนี้ก็จำเป็นต้องลงนะครับผมอย่าพลาดเลยห้ามพลาดนะครับ รีต่อวันนะครับผมรีวันเหมือนกันอันนี้นะครับ แล้วก็ พวกภารกิจประจำวันอะไรพวกนี้ครับนี่ก็ทำให้ครบเนาะก็จะได้ของรางวัล ตามนี้เลยที่เขากำหนดมาเนาะก็ไปทำให้ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ใน dungeon อยู่ dungeon หมดหรือยังนะครับ หมดแล้วนะครับผมในหน้าของ dungeon นะครับ ต่อไป dungeon party นะครับ อันนี้ก็ต้องลงให้ครบนะครับผม สงครามฝ่ายล้อมบูรพายุทธภพไร้เทียมทาน แล้วก็สงครามพิทักษ์ลมดำอะไรเงี้ยครับถ้าลงได้ลงให้ครบเลยนะครับ พยายามลงให้ครบเลย นะครับ แล้วก็สำนักนะครับผมสำนักทีนี้ มาในส่วนของสำนักเอ๊ะทำไมผมบั๊กอะผมรู้สึกว่าผมน่าจะบั๊กนะทำอะไรไม่ได้เลยอะ ผมเข้ามาในสำนักละแล้วก็ถ้าใครที่มีสำนักเนาะแล้วทำ quest ได้ก็ไปทำด้วยนะครับ ภารกิจสำนักนี่สำคัญมากนะครับผมได้ EXP ด้วยนะครับผมไปทำกันด้วยนะ อันนี้ของผมน่าจะติดบั๊กป่ะกดไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ทำได้ก็ทำด้วยนะครับผม ก็ แล้วก็มีตัวนึงภารกิจนะครับผมภารกิจนะครับภารกิจรายวันนะครับผมภารกิจรายวัน อันนี้ก็สามารถรีได้นะ ถ้าเราไม่พอใจตัวนี้มันมีคลาสอยู่เนาะมีคลาสแบบ คลาส S ก็จะได้ EXP เยอะนะครับผมดูที่ตรงนี้นะอันนี้ก็ใช้ HP 30 ครั้งนะครับผม ถ้าเราจะทำเราก็กดเริ่มไปนะครับผมส่วนตัวผมทำนะแค่ S ก็พอแล้ว ส่วนใครที่แบบเฮ้ยมันได้น้อยว่ะเราก็รีได้นะครับผมสามารถรีตรงนี้ได้ใช้ 20,000 ทองนะครับผมในการรีเนาะ แล้วก็ภารกิจอีกตัวหนึ่งก็คือภารกิจรายสัปดาห์นะครับผมภารกิจรายสัปดาห์พวกนี้นะครับผมทำได้นะครับทำด้วยนะครับผมนี่ก็สามารถทำได้เลย รับปุ๊บก็เคลื่อนย้ายไปได้เลยเห็นไหมนี่ก็ไปได้นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือภารกิจรองนะครับผมส่วนภารกิจรองเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ทำตัว E นะตัว E จะได้ EXP ที่เยอะกว่านะครับผมไม่ใช่ A นะไม่ใช่ A หรือ B นะที่ได้เยอะนะครับผมเป็น E นะ ดีที่สุดคือตัว F นะครับผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นตัว A นะเป็นตัว A ที่ได้เยอะนะครับผมไม่ใช่นะเป็น E กับ F นะ F จะได้เยอะสุดมั้งนะครับผมจากที่ผมฟังมาเนาะคนดูใน stream บอกมานะครับผมก็ให้ทำ E นะครับผมให้ทำ E จะได้ EXP ประมาณ 500,000 นะครับผม ก็ถ้ากดทำแบบมันทำได้ 10 วันนะครับ10 ครั้งต่อวันนะครับถ้าเรามี 10 อันเนาะเราก็กดทำแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับเราคลิกเลือกว่าเราจะใช้ไหนใช่ไหมนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราติ๊กออกก่อนปุ๊บถ้าเราจะทำตัวนี้ปุ๊บเรากดไปก็กดต่อเนื่องไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจรองเนาะ แล้วก็มีตัวไหนอีกไหมตืดๆ1วันที่ต้องทำนะครับผมแล้วก็มานี้นะในร้านค้านะครับผมเข้ามาในรถเข็นร้านค้าแล้วก็ มาตรงนี้ครับร้านค้าข้างล่างนะครับผมแล้วก็มาที่ร้านค้าแนะนำนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะ สำคัญมากนะครับผมอย่าพลาดนะก็คือมาสุ่มกล่องด้วยนะครับผมกล่องพวกนี้มีสิทธิ์ได้ของ SR นะครับผมเป็นอาวุธเป็นชุดได้นะครับผมมาสุ่มด้วยนะครับกล่อง2กล่องนี้นะครับกล่องนี้จะรี1วัน1ครั้งนะครับส่วนกล่องนี้จะสุ่มได้5ครั้งต่อ1วันนะครับผมก็มีเวลาอยู่ ก็ผมได้อาวุธ SR จากกล่องนี้แหละนะครับผมแนะนำว่าให้มาสุ่มด้วยนะครับผมอย่าพลาดนะครับอันนี้ผมสุ่มได้สุ่มฟรีไป1ทีนะครับผม ปึ๊บ พอเรากดสุ่มฟรีไปแล้วเนี่ยนะครับ ปึ๊บเห็นไหมก็จะได้ของมาประมาณนี้นะครับ พอได้ของมาแล้วก็จะติด cooldown ประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็จะสุ่มได้อีกรอบนึงนะครับแนะนำว่าสุ่มให้ครบนะถ้าเป็นสายฟรีนี่ยังไงก็ต้องสุ่มให้ครบนะครับ แล้วก็มีร้านค้าโชคลาภอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนดีแบบซื้อแบบไอ้นี้บ้างเนาะต้องขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> แล้วก็ มีอะไรอีกไหมนะครับผม มีอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะเผื่อตัวเองพลาดอะไรนะครับผม ภารกิจประจำวัน ภารกิจดันเจียนน่าจะมีแค่ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเอาแล้วก็มีสนามรบด้วยนะครับผมสนามรบก็คือแบบ ลงไปแบบ1-1แบบจัดอันดับอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าถ้าจบรายวันเราติดอันดับดีก็จะได้ของนะครับผมส่งเข้ามาในจดหมายนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับของต่างๆหรือว่าภารกิจ ที่จำเป็นต้องทำภายใน1วันนะครับผมในเกม Real Yulgang Classic นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าผมตกหล่นภารกิจไหนไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมเพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ